อดีตนายอำเภอปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากค่ะ วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกฤษดาตันธีรธรรมอายุ เจ็ดสิบสาม ปี อดีตนายอำเภอกันตังจังหวัดตรัง ชาวอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายสมพรปานแดงสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล หมู่ สิบ ตำบลเกาะหลัก อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ร้องเรียนผู้สื่อข่าวขอให้ตรวจสอบปัญหาการบุกรุกลำห้วยสาธารณะล่องทศกัณฐ์ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหลัก รอยต่อเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ เนื่องจากบ้านพักที่อาศัยในปัจจุบันที่หมู่ สิบ บ้านดอนเหียงติดเขตเทศบาลเมือง มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากหลายครั้ง แต่ละครั้งมีน้ำท่วมขังรอการระบายนานหลายวัน ประชาชนจำนวนมากมีผลกระทบ เนื่องจากมีการออกเอกสารสิทธิ์ทับลำห้วย และล่าสุดทราบว่าจะมีการปรับสภาพพื้นที่ในบึงขนาดใหญ่ด้านหลังห้างโกลบอลเฮาส์ จึงมีการคัดค้านขอให้เทศบาลดูข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ให้รอบคอบเกรงว่าน้ำป่าที่ไหลมาจากเทือกเขาตะนาวศรีจะไม่มีทางระบายลงทะเล จึงขอให้นายอำเภอเมือง นายกเทศบาลเมือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหลัก ที่มีอำนาจหน้าที่ดูแลที่ดินสาธารณประโยชน์หรือลำห้วย ให้ความสนใจในการทำหน้าที่ตามกฎหมาย นายกฤษดากล่าวว่า ที่ผ่านมาตนเคยทำหน้าที่สอบสวนข้อเท็จจริงการออกโฉนดทับลำห้วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ขณะที่เป็นปลัดอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ มีผลสรุปชัดเจนจากแผนที่ทหาร มีการกำหนดเส้นทางของลำห้วยที่มีการออกโฉนดตั้งแต่ถนนเพชรเกษม ถึงด้านข้างโรงเรียนบ้านค่าย ถนนประจวบคีรีขันธ์ พบว่าบางจุดมีการออกโฉนดกลางลำห้วย จากนั้นนายทุนได้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์โดยมอบที่ดินสาธารณะเป็นถนนซอยประจวบคีรีขันธ์ แปด ทั้งนี้จากการตรวจสอบรายงานการประชุมของคณะกรรมการ การแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดิน เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ประชุมมีมติให้ส่งปัญหาการออกเอกสารสิทธิ์ลุกลำห้วยไปอ่านแปรสภาพทางอากาศกบรกลาง ขณะนี้ผ่านไป เจ็ด ปีไม่ทราบว่ามีผลการแปรภาพถ่ายจริงหรือไม่ ล่าสุดจึงนำเอกสารหลักฐานไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด และเข้าพบกับปลัดจังหวัดเพื่อนำเอกสารหลักฐานจากการตรวจสอบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไปพิจารณา ต่อมาจึงมีคำสั่งให้นิติกรปกครองจังหวัด ปลัดอำเภอเมือง ปลัดเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ หัวหน้าฝ่ายรังวัดที่ดินจังหวัดเข้าตรวจสอบสภาพพื้นที่ แต่ปัจจุบันยังไม่มีความคืบหน้า เนื่องจากเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าในโฉนดที่ดินไม่ได้ระบุว่ามีลำห้วย แต่ตนมีเอกสารยืนยันและได้เตรียมเอกสารยื่นฟ้องศาลปกครองเพชรบุรี เพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนโฉนดที่บุกรุกลำห้วย ห่างจากศาลากลางจังหวัดไม่เกิน สาม กิโลเมตร จุดที่มีการออกโฉนดทับลำห้วยบางแปลงห่างจากสำนักงานที่ดินจังหวัดเพียง สามร้อย เมตร
การแก้ไขปัญหานี่ ผมเห็นว่าควรแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุของปัญหาคือ การ การออกโฉนดทับ ลำห้วยสาธารณะลำห้วยร่องทศกัณฐ์ ควรจะต้องมีการเพิกถอน เพิกถอนโฉนดใน ใน ส่วนที่ทับลำห้วย เพิกถอนหรือเวนคืนออกกฎหมายเวนคืนก็ได้ครับ เพื่อเอาลำห้วยที่กลับมาก่อน นั่นคือต้นเหตุของปัญหาเพราะถ้าเราไม่แก้ตรงนี้ คนทั่วไปที่ถือโฉนดไว้เขาก็อ้างสิทธิ์ว่าในการถม ก็เกิดปัญหา ปัญหาก็ต้องไป ทางรัฐเองทางจังหวัดเองก็ต้องไปหางบประมาณมาแก้ไขปัญหาเช่น หางบประมาณมาสร้างท่อระบายน้ำ แนวใหม่ขุดถนนระวางท่อ เพื่อระบายน้ำออกซึ่งมันแก้ปัญหาได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกครับ เราต้องรักษารักษาแนวลำห้วย ที่เป็นที่มีมาแต่อดีตเอาไว้ควบคู่ กับการ ไปแก้ปัญหาพัฒนาจุดอื่น ควบคู่กันไปครับต้องทำสองอย่างควบคู่กันไป ตรวจสอบว่า ลำรางเนี่ยถูกถมไป เมื่อมีการออกโฉนด แล้วก็ ถมโฉนด โฉนดนั้นทับลำรางลำห้วย โดยเฉพาะลำห้วยร่องทศกัณฐ์ ก็ทำให้เกิดภาวะน้ำท่วม เราจำเป็นนะฮะต้อง รักษาลำห้วยเอาไว้โดยเฉพาะลำห้วยธรรมชาติ เพื่อให้เป็นทางระบายน้ำธรรมชาติ ส่วนจะคิดแก้ไขปัญหา ในส่วนอื่นเช่น สร้างพื้นที่ใหม่ที่รับน้ำเนื่องจากพื้นที่เก่าเนี่ยที่เป็นแก้มลิงมันหายไป นั่นก็ต้องทำควบคู่กันไปแต่ที่สำคัญคือเราจำเป็นต้องรักษาลำห้วยธรรมชาติเดิมไว้
ครับเมื่อสมัยผมเด็กๆอยู่ก็มีน้ำพอเข้าฤดูฝนก็น้ำก็จะไหลมาเต็มเต็มทุ่งนาแล้วก็เต็มลำห้วยพอหมดฤดูฝนน้ำก็จะแห้งไปครับเดินได้ปกติแต่มาถึงปัจจุบันเนี้ยก็ได้มีการออก โฉนดทับลำห้วยแล้วก็สรุปแล้วบางบางแปลงก็มีการถมดินทำให้น้ำเออไหลไม่สะดวกน้ำก็เลยท่วมน้ำก็เคยเป็นน้ำท่วมระบาดนะครับ เนี่ยก็ลำบากมากแล้วแล้วต่อมาปัจจุบันเนี้ยก็มีผู้ที่ซื้อเอกสารสิทธิ์ได้ครบถ้วนโดยที่เจ้าของไม้ที่ซื้อเขาก็ไม่รู้ว่ามีลำห้วยเขาก็จะมีการถมดินกันสรุปแล้วพอจะถมดินกันปุ๊บเนี่ยก็พวกผมก็ไปร้องเรียนว่าท่านถมร่องห้วยเก่าไม่ได้เพราะมันเป็นทางน้ำดั้งเดิมนี่เจ้าของไม้ก็ไม่เชื่อสรุปแล้วเขาก็ไปไปเป็นแจ้งความกันไปอะผมเป็นสมาชิกอบตอยู่ปัจจุบันเนี้ยก็เลยไปแจ้งให้ นายกท่านได้รับทราบพร้อมปลัดด้วยท่านก็ลงมาดูแล้วแล้วก็มีการเกิดว่าระงับด้วยทางกฎหมายสรุปแล้วเขาก็ฟ้องร้องกันจนถึงในเป็นห้วยเลยนิดเดียวปัจจุบันเนี้ยแล้วส่วนหนึ่งแล้วต่อมาปุ๊บเนี่ยก็ได้มีผู้ซื้อที่ เป็นปัจจุบันที่มีมีออกเอกสารสิทธิ์ตามโฉนดที่ที่ดินออกให้เนี่ย ไม่มีลำห้วยครับเนี่ยนี่ก็จะมีผู้ที่มาซื้อไปมือมือสุดท้ายเนี่ยก็ได้เริ่มถมดินแล้วครับนี่พวกผมก็เดือดร้อนเหมือนเดิมนะครับเดือดร้อนมากเลยครับถ้าไม่มีลำห้วยตรงเนี้ย เราจะไม่ไม่ได้รับความสุขเลยเป็นความทุกข์เลยทีนี้น้ำในขังในหมู่บ้านเราถาวรแล้วครับต่อไปในอนาคต จึงจะเรียกร้องว่าให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องโดยตรงอะช่วยแก้ไขไอ้เรื่องร่องทศกัณฐ์เดิมให้กลับคืนมาเหมือนเดิมครับเพื่อเป็นที่ระบายน้ำประชาชนจะได้ไม่เดือดร้อนเรื่องน้ำท่วมครับ